ที่หอประชุมอำเภอแม่เสรียงกกต.จังหวัดแม่ฮ่องสอนแจกจ่ายหีบบัตรและอุปกรณ์สำหรับการเลือกตั้งให้กับคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำหน่วยเลือกตั้งนะครับโดยหน่วยเลือกตั้งในพื้นที่ตำบลแม่คงและตำบลเสาหินซึ่งเป็นพื้นที่ห่างไกลเก้าหน่วยต้องใช้เวลาเดินทางประมาณ เจ็ดถึงแปด ชั่วโมงนะครับบางหน่วยอย่างบ้านโกเปรอะ ตำบลแม่คงเจ้าหน้าที่ต้องใช้ทั้งรถยนต์เรือแล้วก็เดินเท้าเพื่อที่จะไปรับหีบบัตรและอุปกรณ์นะครับ ส่วนที่จังหวัดเชียงใหม่ซึ่งจัดการเลือกตั้งถึง สิบ เขตมีหน่วยเลือกตั้งทั้งหมด สองพันเจ็ดร้อยแปดสิบเก้า หน่วยก็ทำให้กกต.เชียงใหม่ต้องแบ่งให้เจ้าหน้าที่ประจำหน่วยเลือกตั้งเข้าไปรับหีบบัตรและอุปกรณ์การเลือกตั้งออกเป็นสองช่วงนะครับก็คือช่วงเช้าและช่วงบ่ายเพื่อที่จะลดความแออัดและความคล่องตัวในการจัดการ ที่จังหวัดพิษณุโลกกำแพงเพชรและพิจิตรกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งก็เดินทางไปรับอุปกรณ์และหีบบัตรกันตั้งแต่ช่วงเช้าครับมีการตรวจสอบความถูกต้องของวัสดุอุปกรณ์ทุกชิ้นตามมาตรฐานกกต.เพื่อที่จะให้เกิดความโปร่งใสและลดข้อผิดพลาดที่อาจจะเกิดขึ้นในวันจริง ส่วนที่นครสวรรค์ผอ.กกต.จังหวัดนครสวรรค์กำชับให้เจ้าหน้าที่ทุกหน่วยเลือกตั้งติดใบประกาศแนะนำตัวผู้สมัครที่หน้าหน่วยให้ชัดเจนเพื่อที่จะให้ผู้มาใช้สิทธิ์ตรวจสอบได้ง่ายและป้องกันไม่ให้เกิดปัญหาซ้ำเหมือนกับวันเลือกตั้งล่วงหน้าครับ
เพราะวันนี้เป็นวันในการเรื่องของการรับหีบบัตรบัตรเลือกตั้งและวัสดุอุปกรณ์ ในแต่ละหน่วย ซึ่งแต่ละที่แต่ละแห่งเนี่ยได้มีการกำชับและก็มีอบรม เจ้าพนักงาน มาอย่างเข้มข้นนะครับเพื่อ ลดข้อ บกพร่องหรือจุดต่างๆวันนี้เท่ากับว่าเรากำชับในเรื่องของการปิดประกาศขั้นตอนการดำเนินการต่างๆอย่างเคร่งครัดเพราะฉะนั้นจึงเรียนทุกท่านว่ามีความพร้อมแล้วก็ขอเชิญชวนนะครับให้ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งผู้มีสิทธิ์ออกเสียงเนี่ยไปใช้สิทธิ์ออกเสียงอย่างมีคุณภาพ
ส่วนการแจกหีบบัตรลงคะแนนเลือกตั้งและออกเสียงประชามติในพื้นที่จังหวัดสุรินทร์ไม่พบปัญหานะครับโดยเฉพาะพื้นที่หน่วยเลือกตั้งพื้นที่ชายแดนทางจังหวัดได้กำชับฝ่ายปกครองและตำรวจดูแลความปลอดภัยอย่างเข้มงวด นายอำเภอกาบเชิงระบุว่าหากเกิดเหตุฉุกเฉินระหว่างการเลือกตั้งกกต.กำหนดแนวทางสั่งงดการเลือกตั้งทันทีครับและจะทำให้การลงคะแนนเป็นโมฆะจะต้องจัดการเลือกตั้งใหม่อีกครั้งหนึ่งหลังจากที่สถานการณ์สงบ ที่อำเภอบ้านกรวดจังหวัดบุรีรัมย์ซึ่งเป็นอำเภอติดกับแนวชายแดนไทยกัมพูชาครับมีเจ้าหน้าที่ร่วมการสังเกตการณ์และดูแลความเรียบร้อยในการรับหีบบัตรและอุปกรณ์ ผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำจังหวัดบุรีรัมย์ระบุว่าหากเกิดเหตุสุดวิสัยในช่วงก่อนเลือกตั้งกกต.เขตจะพิจารณาประกาศกำหนดสถานที่ลงคะแนนแห่งใหม่นอกเขตเลือกตั้งนั้นแต่ถ้าหากเกิดเหตุในวันเลือกตั้งกกต.ประจำหน่วยสามารถที่จะปิดการลงคะแนนแล้วรายงานให้กกต.เขตเพื่อที่จะรายงานให้กกต.กลางทราบเพื่อให้การจัดการเลือกตั้งและการลงประชามติครั้งนี้เป็นไปด้วยความเรียบร้อยครับ